ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนปั้มน้ำกันนะครับปั้มน้ำ ของ Toyota อัลติส นะครับ ของ อัลติสดูโอ้ ครับตัวนี้เป็น Duo เครื่อง 1ZR หรือ 2ZR ครับ ก็ทำการรื้อมาเราก็ เปลี่ยนอะไหล่อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย พอดีผมมีสำรองอยู่ครับก็มันยังไม่เสีย แต่ก็ต้องเช็คดูก่อนครับว่า วิธีเช็คก็คือ ให้ลองหมุนดูนะครับจับแล้วหมุนดู ว่าลูกปืนแตกหรือยัง ถ้าเขย่าแล้วดังก๊อกก๊อกก๊อกนี้ให้เปลี่ยนเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวใช้ไปสักพักเดี๋ยวก็เสีย หมุนดู เราดูใบพัดหักหรือยัง ใบพัดเบี้ยวไหมใบพัดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวนี้เคยใช้งานไว้จะเป็นสนิมครับโดนน้ำ ลองหมุนดูครับอีกตัว ตัวนี้หมุนโล่งนะ แต่เขย่ารู้สึกมีเสียง คอนๆนิดหน่อยอาจจะเป็นลูกปืนอะไรเงี้ยเราก็ ไม่ใช้แล้วกัน ผมขอเลือกตัวนี้แล้วกันใช้ตัวนี้ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ มันจะมียางครับ ตัวนี้ยางโอลิงครับก็ถ้ายางโอลิงขาดหรือแข็ง ก็ให้เปลี่ยนนะครับ ยางโอลิงเส้นนี้ก็น่าจะแพงเหมือนกันครับแต่ ถ้าเรารื้อมาแล้วมันสภาพไม่ดีเราก็ให้เปลี่ยนนะครับถ้าจับดูแล้วมันแข็ง กรอบเดี๋ยวอีกหน่อยเราใส่ไปเดี๋ยวก็รั่วครับก็ทำการซื้อเปลี่ยนหรือตัวไหนที่แบบมัน ใกล้จะขาดเนี้ยเราก็เปลี่ยนเดี๋ยวผมขอใช้โอลิงเส้นนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนกันครับ ไปใส่ไอ้ตรงที่ หน้าเครื่องนะครับใส่โอลิงก่อนนะครับ โอเคครับเราทำการใส่โอลิงเลยครับ โอลิงซีลยางครับก็ตอนนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วครับ จะเป็นมันจะมีร่องให้ใส่อยู่ครับมองเห็นไหม ร่องของมันอยู่ครับ เป็นรูปทรงแบบนี้ครับ ต้องใส่ให้ถูกร่องนะครับมันจะมี mark อยู่ รู้สึกจะเป็น mark เห็นไหมครับตรงแหลมๆเนี่ย mark ตรงแหลมๆนี่ให้อยู่ข้างล่างนะครับ ที่เป็นแหลมๆเนี่ยให้อยู่ข้างล่างแล้วก็ เป็นอย่างนี้ครับ ยัดให้ตรงร่องมันครับตอนนี้ผมยัดไปแล้วผมเลือกไอ้ซีลยางโอลิงที่แบบ นิ่มๆนะครับอันนี้แข็งผมก็ไม่ใช้ครับ ตอนนี้ผมใช้ตัวนี้นะครับ ยัดใส่ละ มองเห็นไหมจะมืดหน่อย ใส่ไปแล้วครับก็ใส่ไม่ยากครับ กดให้มันเข้าร่องมัน กดให้มันเข้าร่องตามรูปนี้เลย ปึ๊บ ใส่ตามร่องเลยครับกดเข้าไปในร่องเลยครับเสร็จแล้วก็เราจะทำการประกอบนะครับ หลังจากที่เราเลือกไอ้ ปั้มน้ำที่เราต้องการแล้วก็ทำความสะอาดหน้าปัดนะครับ เช็ดให้สะอาด หรือเราจะเสริมกาวนิดหน่อยก็ได้ครับเพื่อความทนทาน ป้องกันการรั่วนะครับ แต่ไม่ต้องทาเยอะนะครับทาบางๆพอครับเดี๋ยวผมขอทากาวเสริมนี้แล้วกันนิดหน่อย ผมใช้เป็นกาวเทาแล้วกัน ทาบางๆก็ได้ครับเพราะมันมีโอริงอยู่แล้วเนาะ ทาเยอะไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกาว มันจะไปอุด ตามรูน้ำรูอะไรอย่างเงี้ยฮะ ทาบางๆพอครับ ตามหลักเขาบอกว่าไม่ต้องทาก็ได้ครับเพราะว่ามี ยางโอริง ครอบอยู่แล้วแต่เราทา เพื่อจะให้ มันติด กันรั่ว อีกทีหนึ่งเสร็จแล้วครับทาบางๆแค่นี้พอครับ ทาเยอะไปเดี๋ยวกาวไปอุดตามท่อน้ำต่างๆ หลังจากนั้นเราเตรียมตัวไปใส่กันเลยครับ อย่าลืมนะครับมีน็อตยึดอยู่5ตัวนะครับตามเบ้านี้เลย โอเค เล็งให้ตรงร่องมันนะครับ เล็งให้ตรงร่องแล้วก็เตรียมน็อตไว้เลยนะครับ น็อตยึด อย่างนี้นะครับ เล็งให้ตรงร่องมัน ตรงแล้วก็เอาน็อตยึดไว้เลยครับ ยึดให้ครบนะครับทุกตัว ดันเข้าไปเดี๋ยวโอลิงหลุด ดันไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็จะมีน็อตข้างล่างอีกตัวครับเดี๋ยวผมจะก้มไป ยึดน็อตข้างล่างเสร็จแล้วก็ ขันน็อตให้แน่นๆนะครับตึงๆครับไม่ต้องขันให้น็อตขาดนะครับ โอเคครับก็จบการใส่ปั้มน้ำ อัลติสดูโอเรียบร้อยแล้วครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนเอง ได้ครับถ้ารู้เทคนิคแล้วก็รู้ว่ามันมีน็อตยึดกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคครับขอบคุณครับ